สวีดัสสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ถอยเลยถอยมาไปใช่นั่นถอย เยอะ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 ถอยเลย วันนี้ จะอ้วน เอ้า <laughs> มาขโมยหญ้าแล้ว ปะเลยปะเลย โดน แย่งไปแล้วครับหญ้าโดนแย่งไปแล้วไป ปะเลยลำปะปะ เอ๊ะล่ะครับกินยืนแน่นี่ยังจะมาแย่งร้านอยู่ ปะ เต็มกำมือจะไม่แย่งพี่เลิศ นี่พามา ไต่คอกปีนคอกเล่นก่อน ทักทายปลาลำละ น้ำ ไม่เอาลูก หลานมาหาหลานมาหา ถอยมาเลยมาถอยมาจะไปไหนนั่นเฮ้ ถอยมานะ พี่บัว มาถึงก็เสกทรายให้กันเลยเนาะ เป็นอะไรอ้วนคันคอเหรอ ฮะ ปะเลยปะ <coughs> หอบหญ้านี่ด่านไปกินฝั่งโน้นแล้วครับ ไปไหน เยอะ ทักทายแล้วทักทายหลานแล้ว <laughs> กลัวเขาไปแย่งหญ้า ทำอะไรอ้วน พาไม่เล่นไม่อยากเล่นไปเล่นนู่นแล้ว ถอยไปแล้วถอยไปแล้วถอยไปไหนมานี่อย่าไปนะไม่เอาไม่เอาไม่เอามานี่มา ว่านครับไม่เอามานี่มา ว่าน เลิศมา ตามองไปไหนนั่น จะไปไหน ฮะจะไปไหน จะไปไหนครับ จะไปไหนเอ่ย ฮะ ไปไหน <coughs> พี่แซม อันนี้ยืนกินหญ้าครับพี่แซม เรามาดูไอ้เจ้าอ้วนของเราครับนี่ นี่ป้าลำ ใครมา ใครมา นี่ อย่าแกล้งป้านะเลิศ อ้อนเนี่ยอ้อนอ้อนอ้อนยังไงเอาอ้อนนี่เหรออ้อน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 ก่อน อ้อนและอ้อน อ้วนอ้อนแล้วอ้วนอ้อนใหญ่ดิ ลามเฮ้ย อยู่เขาอ้อนกันแล้วครับแม่แม่ดู เขาอ้อนกันแล้วลามลาม ลาม ไม่เอาลูก แฮ่แฮ่ พระ ก็นานๆทีมาอยู่ใกล้กันก็ ลองไว้ก่อนครับแม่แม่ แหม ฮะ อลิน งานศพยายปะ เออ เออบ้านหนองบัวเนี่ย มา ไปเดี๋ยวพาไป หาตัวตึงซุ้มเขียวก่อน จัก เมลินไปกัน ไปเร็วไปเร็ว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 ฮึบฮึบฮึบเดินเร็วเร็วอ้วน เดินเดินเอ้ย พี่หัวก็เป็นไข้ ไม่สบายตัว นี่ก็จะเป็นหน้าที่ของนรินทร์ ช่วย เอาเลยพี่บัวไม่สนใจแล้วจีบน้องสาวเขาเลยไป ไปเลยจีบน้องสาวเขาเลยไป เออ เออ เออเออห่วงน้องห่วงน้อง เฮียห่วงน้องมันนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคึกคึกเออ คึกคึกคึก เออโย โอ้ นี่อะไรอันนี้ก็ทำอะไรกัน อันนี้ก็ทำอะไรกัน อันนี้ฮะ ทำอะไรอ้วน แอบตีท้ายครัวเหรอ ฮะ แอบตีท้ายครัวเหรอ นี่ ไอ้อ่อนนะทำไง โอ้โหดูตัว นาโนตัวอย่างดำเลยดูพี่เลือดตัวอย่างแดงเลย จีบไปแล้ว ตาเอ๋ดูตาดูตาให้ตึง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 ถอย เอ้า ไหนบอกจะมาจีบสาวมายืนกินหญ้าเฉยเลย อ้วนเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเออ มาถึงนี่ไม่ทำอะไรเลยเขาเนี่ย เอา ไอ้ช่วย มันได้ไหมล่ะเลิศมันจะตีลังกานั่นน่ะลง เฮ้ย โอ้นั่นเออเออบ่ยอมเลยได้เนี่ยเออเออเลิศ ไม่เอา <laughs> อะไรครับโอ้ ดูตาดูตา ดูตาดูตา ไอ้อ้วน โดนขาหลัง อ่ะโอเคครับแม่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ